พ่อทำไมไม่จอดไฟแดง
บ่มันยังบ่ทันถึง ไฟนี้บ่จอดก็ได้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับผมณรงค์ฤทธิ์จากช่องรายการอีสาน วาซาบินะครับ มื้อนี้ก็มาในช่วงของนานาไอเดียนะครับ ซึ่งก็เป็น EP3 แล้วนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งกับไฟแดงนะครับ หรือว่าสัญญาณจราจรของทางญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทางแยกทางร่วมนะครับก็บ่ว่าแต่สามแยกหรือว่าสี่แยกนะครับ ถ้ามีการสัญจร หลายขึ้นหลายขึ้นนะฮะเขาเจ้าก็ต้องเฮ็ดสัญญาณ ไฟแดงนะครับ เพื่ออำนวยสะดวกให้แก่ทุกคนที่สัญจรไปมานะครับ แต่ว่าทางแยกบางแยกนะครับ ก่อนสิถึงสามแยกหรือว่าสี่แยกนะครับบางจุดก็เป็นทางโค้งอะเนาะ โค้งแล้วก็จั่งถึงสี่แยกจั่งซี้นะครับ บัดนี้ จากการเก็บสถิติย้อนหลัง หรือว่าประวัติการเกิดอุบัติเหตุครั้งก่อนๆนะครับ ก็น่าสิเกิดขึ้นบ่อยนะครับ เพราะว่ารถ ที่ขับรถมาด้วยความเร็วนะครับแล้วก็มาเป็นทางโค้งนะครับพอโค้งแล้วก็เป็นไฟแดงซะจั่งซี้นะครับก็อาจจะเกิดการเบรกกะทันหันนะครับ บางเที่ยก็อาจสิเบรกอยู่บางเที่ยก็อาจสิเบรกบ่อยู่นะครับเพราะว่าญี่ปุ่นน่ะเนาะก็เทิงฝนตกนะครับ แล้วก็หิมะตกจั่งซี้นะฮะอาจสิการ ถ้าเบรกบ่อยู่ก็อาจจะเกิดการลื่นไถลนะครับไปเป็น อุบัติเหตุแก่ผู้ที่ ใช้ถนนร่วมกันนะครับบ่ว่าสิเป็นจักรยานหรือว่าคนข้ามถนนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดการเบรกกะทันหันนะครับ รถที่ตามหลังมาก็ต้องเบรกกะทันหันคือกันนะครับ เบรกอยู่ก็อยู่เบรกบ่อยู่ก็อาจจะเกิดการชนท้ายกันได้นะครับ วันนี้เขาเจ้าก็ เลยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เพื่อจะเพิ่มความปลอดภัย ให้แก่ผู้สัญจรไปมานะครับ หรือว่าผู้ใช้รถใช้ถนนอีกก็คือ เพิ่นเอา ไฟแดงนะครับ อีก ตัวหนึ่งไปตั้งตรงทางโค้งนะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณมาหา ตัวที่อยู่ตรงสี่แยกนะครับแล้วก็ให้มันเกิด สัญญาณขึ้นพร้อมกันนะครับ จะเขียวก็เขียวพร้อมกัน แดงก็แดงพร้อมกัน หรือว่าเหลืองก็เหลืองพร้อมกันนะครับ เฮ็ดให้ผู้ที่ ขับรถนะครับ มาแล้วมาถึงตรงโค้งนะฮะได้รับรู้ว่าตอนนี้ สัญญาณ ไฟแดงตรงสี่แยกนะครับ ขึ้นไฟหยังอยู่นะครับก็สิได้ระมัดระวังกันนะครับ การติดสัญญาณไฟแดงแฝดตัวนี้นะฮะซึ่งผมตั้งชื่อขึ้นมาเองอะเนาะ มันก็น่าจะช่วยให้ปัญหาการเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ลดลงได้นะครับ ก็ถ้าหลายๆหม้องหลายๆที่เอาตรงนี้ไปติดตั้งแล้วก็ เฮ็ดแบบนี้ก็น่าจะเฮ็ดให้ความปลอดภัย ต่อการสัญจร มีมากขึ้นนะครับ สำหรับในเขตเมืองที่ผมอยู่นี่นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด3จุดนะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องขับรถเบิ่งทั้ง3จุดเลยนะครับก็คล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ติดตั้งอยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็คืออยู่ตรงทางโค้งนะครับก่อนไปถึง แยกจริงๆนะครับ สำหรับอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็เบิ่งแล้วก็น่าจะมีประโยชน์คือกันนะครับก็คือว่า สำหรับถนนใหญ่นะครับก็บ่ว่าจะเป็น4เลนหรือว่า6เลนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนที่ว่ามีการสัญจรมากนะครับแล้วก็มีทั้งรถบรรทุกมีทั้งรถใหญ่นะครับ การที่มีสัญญาณไฟจุดเดียวนะครับก็คือจุดตรงหน้าทาง ซ้ายนะครับเอาเป็นว่าเสาซ้ายแล้วก็ยื่นออกมาเนาะ นะครับแล้วก็ให้คนเบิ่ง ตรงหน้ากระของนะครับแต่ว่า มันก็ ถ้ามีแต่รถน้อยแล่นก็ดีไปนะครับบางทีรถน้อยก็ได้แล่นอยู่ข้าง หลังรถใหญ่นะครับรถบรรทุกก็ขวางไปซะจั่งซี้นะฮะ ก็เลยเฮ็ดให้มองบ่เห็นซ้ำว่าตอนนี้ขึ้นสัญญาณไฟอิหยังอยู่นะครับ ก็แล่นแต่นำก้นรถบรรทุกหลายก็ของ กลายเป็นการผ่าไฟแดงไปโดยบ่รู้ตัวก็มีนะครับ เขาเจ้าก็เพิ่มสัญญาณจราจรขึ้นมาอีกนะครับโดยที่ ผู้ต่อพ่วงกันกับ สัญญาณไฟแดงตรงหน้านะครับ เพิ่นก็แยกไปไว้ฝั่งอีกถนนหนึ่งเลยนะครับอย่างที่เห็นนี่นะฮะ ฝั่งขวาของเลนตรงข้ามนะครับแต่ว่าหันไฟมาหา เฮานะครับหันไฟมาหาทางเฮาทางที่ กำลังเดินทางอยู่นี่นะครับ เฮ็ดให้ถึงแม้ว่าสิมีรถบรรทุกขวางหรือว่าบังเฮ็ดให้ของแนมบ่เห็นนะฮะเฮาก็สามารถ เหลือบมองไปทางฝั่งขวานะครับก็เฮ็ดให้ก็เป็นสัญญาณไฟตัวเดียวกันนะครับ เอาละครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละฮะมื้อนี้ก็หวังว่าเนื้อหาของเราสิเป็นประโยชน์กับพี่และน้องนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าสิมีหยังก็รอติดตามกันนะครับ ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเด้อครับเด้อ เราพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ